ท่าเดินท่าเดินท่าเดิน กวางติ้งกวางติ้ง โอ้โหโอ้โห อะไร ลูกเดินอยู่เฉย คุณดิ สวัสดีครับสวัสดี ไปโรงเรียนนะครับวันนี้วันไปโรงเรียนของผมครับผม ไปโรงเรียนพ่อไปไป สิท่านเปิดงานครับพ่อแม่ไว้ไว้นะครับผม เขาจะเปิดงานแล้วครับไว้ไว้นะครับ เปิดงานแล้วนี่ จักแล้ว ผมเห็นหมอสีชมพูนะ ไปตรงนั้นจะเก็ตพิดาแล้ววะ นี่ค่อยเราตัดริบบิ้นเลยผมมาไม่ ท่านในตัดตะพ่อ ลาบ่ท่านในตัดตะครับ มามามา ตามมาเลยครับผม ตามมาเลยพ่อตามมา เลยครับ ตามมาเลยครับ <laughs> ไปโรงเรียนแล้วครับย่างดีๆย่างดีๆย่างดีๆลูกย่างดีๆ อย่าเฝ้าย่างไร แม่ย่างมาท่าน ดู ดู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  แม่ดึง เห็นแม่ดึงก็ดึงด้วยเอ้ย เฉียบนะ หญ้าอ่อนๆมันเฉียบจ้ะ แม่นนะครับแม่ ถ้าเดินถ้าเดิน ถ้าเดินถ้าเดินถ้าเดิน กวางติ้งกวางติ้ง โอ้โอ้ อะไร ลูกเดินอยู่เฉย คุณดิ หางดิ โอ้ยมิง แม่กันนะอย่าย่างเชื่อๆก็เฮ็ดให้ คุณน่ะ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  คุณน่ะ มันก็สมควรอยู่ดอกหวะเนาะ ผมนั่งเฉยๆนะพ่อ แม่ก็มาเตะผมเลย เฮ้ยนะแม่นี่นะ กระลงเกรงกรงเกรงกรงเกรง เออกระดิ่งนี่เนาะ ไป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  ไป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 ตามมา พี่อุ้มครับมาเลยครับพี่อุ้มครับตามลามาเลยครับ พาไปเปิดโรงเรียน วันนี้มีงานใช่ไหมงานครับผมตัดริบบิ้นตัดริบบิ้น ว้าว วันนี้มีงานครับตัดริบบิ้นครับ กินอีกแล้วครับกินอีกแล้ว <laughs> ดูตื่นดูตื่น ไปครับไปครับ ไปครับพ่อ ตามลามาครับพ่อตามลามาครับ มาตั้งพี่ลูกมาตั้งพี่มันไม่ไปตั้งพี่ มาตั้งพี่มาตั้งพี่ เรามาตามติดชีวิตมิ่งนะฮะ ตามติดชีวิตมิ่งแต่ละวันเสาร์ที่ทำอะไร นะเฮ้ยมาเรียนพิเศษครับ วันพฤหัสเรียนพิเศษพ่อ เสาร์อาทิตย์มาเรียนครับ เรียนออนไลน์มาเรียนออนไลน์ครับออนไลน์มันเงาแต่พ่อ ต้องมาเรียนโรงเรียนเลย เรียนออนไลน์มันเงาครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลย มาหอดโรงเรียนแล้วครับเข้าเขตโรงเรียนแล้วครับ มิงอยู่เกี่ยวปรีกระเป๋าเป็นพิเศษเลย ฮะ นี่ครับแป๊บนึงนะฮะ น้องมากินน้ำที่นี่เหรอกินอยู่พี่ละจ้า กินมันเฮามันสีประทันงานเพิ่น คุณตาก็เลยพามากินพี่ รับผมนะครับรับผมนะ นะครับ คุณกินแล้วไม่ใช่เหรอมิ่งผมก็อยากกินเองนะ ดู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  ดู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  อืม นะ นะ แล้วก็เหยียบสายด้วยโอ้ย วันนี้ก็จะมีกิจกรรมพิเศษนะครับวันนี้โอ้โหน่าจะ มาเปิดงานครับวันนี้หลายเชือกครับอนุบาลช้างโขลงครับได้สถานที่ เล่นกิจกรรมใหม่ครับเพื่อโชว์กับแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผมตอนนี้ ดูดู เออฮะมิ่งก็จะมาอยู่ในเข้าข่าย แสดงเขาหรือเปล่าไม่รู้นะฮะต้อง <laughs> มิ่งบอกเฮ็ดได้ปะครับเฮ็ดบ่ได้นะครับผมผมหน่อยครับ อะไรหน่อยยังไม่ทันกินยังหิว ขาหาขาหาประมาณไหนนะครับผมเนี่ยก็คนคนนี้นะพ่อ นี่รู้แล้วขาใหญ่อะไรใหญ่ขาหาตั้งนะ อืม เอ้ย ดูดูดู เพื่อ พ่อ พ่อเขามีงานหยังครับพ่อ เขามีงานหยังครับ เฮ้เฮ้รีบบินก่อนนะบ้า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  มามารีบบินก่อนเลย <laughs> เดี๋ยวมิ่งจะไปตัดริบบิ้นก่อนเขาเลยนะฮะไปเดินไปดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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  อุ้ย มาจากไหนเจอเจอกันแล้วครับผม แม่แป้งครับผม แม่แป้งครับ ลามาแล้วนะครับแม่แป้งครับลามาแล้วครับ ดูดูดูครับผม <laughs> ทักทายกันทักทายกันครับผม ทักทายกันทักทายกันแม่แป้งครับ <laughs> เฮ้ยไปจังไหนคือบ่ อืมดูดูดู พบกันใหม่คลิปหน้านะครับส่งมิ่งถึงโรงเรียนแล้วนะครับผม หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับกดติดตามไม่ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ